สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมทวีศักดิ์และทีมงาน
ค่ะ พี่อุ้มค่ะ
ที.อาร์.คาร์
ค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการซื้อรถ ว่ามีมาตรฐานยังไง
ค่ะ วิธีการซื้อรถเข้ามาอยู่ที่ทีอาคาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
เบื้องต้นเลย
ค่ะ
เราก็จะดูที่ตัวรถก่อนดูไฟนะครับก่อนครั้งแรกเลยที่มองดูไฟจะต้องมีสีหม่นลงนิดนึงไม่ได้ขาวใหม่ไปหมดแล้วก็ดูฝากระโปรงดูกันชน
ค่ะ ค่ะ
ว่าการใช้งานของเดิมเจ้าของเดิมเป็นยังไงใช้งานหนักหรือรุนแรงแบบไหนเสร็จแล้วเราก็มามองด้านในกัน
ค่ะ
ครั้งแรกเลยเรามองที่คานนะครับ คานตรงนี้เป็นไงบ้างครับน้องอุ้ม
คานตรงนี้นะคะจะต้องมีเลข3นะคะ อยู่ตรงกลางใช่ค่ะ
มีเลข 3 คมชัดเจน
ใช่ค่ะ
ก็คือคานหน้ามั่นใจได้ว่าไม่ผ่านการทำสีมา
ค่ะ
อันนี้ Toyota Altis รุ่นนี้จะมีโค้ดของเขาคือ
คือก็ 3เหมือนกันนะคะ
L ครับ 3L ด้าน
3 3L นะคะฝั่งซ้ายค่ะ
ซ้ายคนนั่งนะครับ
ใช่ค่ะ
จะต้องคมชัดแล้วก็ 3R ด้านขวา
แล้วก็ 3R นะคะ
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มองดูสภาพเครื่องครั้งแรกเลยเรามองไปที่เครื่องต่อไปเราก็จะมองมา ภายใน
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้ว ก็จะมองดูที่เหมือนเดิมครับ
ค่ะ เป็นหัวน็อตนะคะ
หัวน็อตไม่มีการขยับ
ค่ะ
ฝากระโปรง และซีลตะเข็บเป็นไงบ้างครับ
ฝากระโปรงเวลา ลูบแบบนี้ใช่ไหมคะค่ะจะเรียบ
เวลาลูบ
แล้วก็ซีลตะเข็บตรงนี้นะคะ ต้องเล็บจิก แล้วมีรอย
ต้องนิ่มอันนี้คือจากโรงงาน
ต้องนิ่ม ใช่ค่ะ แต่ถ้าพี่อุ้มจิกแล้วอะค่ะเฮีย ไม่มีรอยเล็บเลย
หมายความว่าทำใหม่ ครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วสติกเกอร์เป็นไงครับน้องอุ้ม
สติกเกอร์ก็สีก็จะออกหม่นๆนิดนึงใช่ไหมคะเพราะว่าผ่านการใช้งานมาแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่า สติกเกอร์เดิม
ครับไม่มีรอยแกะ
ค่ะไม่มีรอยแกะแงะออกมาเลยนะคะไม่ใช่ติดมาใหม่ไม่ใช่
ถูกต้องครับ เราก็มั่นใจได้ว่าฝากระโปรงสีเดิม
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็พวก รอยเขาโว้งการพิมพ์ปั๊มต่างๆทุกอย่างชัดเจนอันนี้มั่นใจได้นะครับ
ค่ะ ฉนวนกันความร้อนนะคะ
ความร้อนต้องจากสภาพการใช้งานก็คือไม่ใหม่จนเกินไป
ค่ะ
อันนี้คือจากการใช้งานจริง
ถ้าใหม่ๆเนี่ยเหมือนกับว่าเราต้องไปเปลี่ยนมาใช่ไหมคะ
เปลี่ยนใหม่ ใช่ครับเราก็ดูเราก็ต้องมาดูสันนิษฐานข้ออื่นตามมาแล้วก็จะมีอันหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
น็อตด้าน
น็อตด้านในนะคะ
แก้มนะครับแก้มด้านขวา
อันนี้เขาเรียกว่า ใช่ไหมคะ น็อตแก้มใช่ไหมคะ
ด้านซ้ายใช่ครับแก้มด้านซ้าย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือไม่มีรอยขับไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขัน
อือฮึ ไล่ลงมา
ใช่ครับก็คือแก้มเดิมลองเคาะดูครับเสียงจะดังกังวาน
ค่ะ อืม
แล้วก็ด้านขวา
ค่ะ
ก็คือไม่มีรอยขันขยับ เหมือนกัน
อืม
ข้างในก็เหมือนกัน
ค่ะ
เคาะแล้ว ได้ยินเสียงเหล็กชัดเจน แล้วก็มาดูสิ่งต่อไปก็คือยาง
ยางใช่ไหมคะ
ครับ อย่างรถคันนี้ยางปีดูยังไงครับ
ยาง รถคันนี้นะคะเป็นยางปี18ค่ะ
ครับ
ยางปี18
รถคันนี้เป็นปี14ถ้ายางปี18โอเคเลยแล้วก็ดูดอกยางประกอบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับยางเพิ่งเปลี่ยนไปประมาณปีกว่า
ในส่วนของร่องยางดอกยางใช่ไหมคะ
ครับยังใช้ได้งานได้เป็นปี
ค่ะ
อย่างนี้มั่นใจได้ เสร็จต่อไปเราก็เข้ามาดู กระจกที่ส่วนใหญ่ที่เจอ
ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเจอตรงนี้ที่
ใช่ครับ
แตกหรือว่าอะไรใช่ไหมคะเราก็จะคือซื้อมาเปลี่ยนค่ะ
ใช่ที่เราจะต้องซื้อใช่ครับ แล้วก็ดูคิ้ว
ค่ะ
ว่ามีรอยถลอกหรือรอยบุบอะไรไหม
บุบไหมโครเมียมส่วนใหญ่ถ้ามีร่องรอยจะเป็นรอยบุบ
ถ้าเป็น ใช่ครับ ครับเราก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าเส้นหนึ่งต้นทุนก็เป็นพัน
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็มองเข้าไปด้านใน สิ่งแรกเลยคือดูเบาะ สภาพเบาะ ดูสภาพเบาะว่าเป็นยังไงเบาะขาดไหมมีรอยขูดขีดไหมเพราะรุ่นนี้เป็นเบาะหนังแท้ถ้าเกิดทำต้องทำทั้งตัว
ค่ะ
เราก็ต้องหาโรงงานที่มีมาตรฐานถึงจะทำได้
อ๋อค่ะ
แล้วก็ดูที่พวงมาลัย
ค่ะ
ว่าพวงมาลัยใช้งานหนักหรือเปล่า ถ้าพวงมาลัยใช้งานหนักจะเป็นรอยถลอกและเป็นรอยสึก
ถ้าใช้งานหนัก
และหัวเกียร์ที่มีการผ่านการใช้งานเยอะ
ค่ะ
ถ้ามีการใช้งานหนักก็จะมีรอยถลอกเสร็จแล้วก็จะมาดูที่ประตู
อืม ค่ะ พอประตูเราจะดูจากซีลด้านข้าง
ดูซีลตะเข็บ เหมือนกันใช่ครับครับ
ใช่ไหมคะก็วิธีเดียวกันเลย
ถูกต้องครับ
ค่ะก็คือเล็บจิกเหมือนกัน
แต่ประตูนี้จะดูง่ายจะมีปุ่ม
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ของเขา
ค่ะ
ทุกรุ่นโค้ดจะเป็นแบบนี้เลย
ค่ะ
ครับจะมีปุ่มตามจุดต่างๆ
ค่ะ
ถ้าเรียบไปแสดงว่าทำมาใหม่
ใช่ค่ะ ทำมาใหม่
ใช่ครับ แล้วก็ดูน็อตภายในเดี๋ยวเราเปิดให้ดู
หัวน็อตด้านใน น็อตประตูนะคะน็อตประตูจะอยู่
น็อตด้านใน
น็อตด้านในสุดเลยน็อตประตูจะอยู่ด้านในใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้า ด้านแรกนี่จะเป็นแก้มนะครับด้านใน ลงมาเนี่ยจะเป็นน็อตของประตู ว่าไม่มีผ่านการขันขยับมา
ค่ะ
อย่างนี้มั่นใจได้ว่าด้านนี้ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน
อ่าฮะ
ครับ เสร็จเราก็
หลักๆเลย
ดูน็อตตรงนี้ประกอบไปด้วยเลยของประตูหลัง
ค่ะ
ว่าไม่มีขยับ คุณลูกค้ามั่นใจได้
อ๋อ
แล้วก็มาดูซีลตะเข็บประตูหลังนะครับ จากประตูเหมือนกันก็จะมี
ค่ะ ซีลตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
รุ่นเนี้ยส่วนใหญ่พอประตูหลังเขาก็จะมีเป็นร่องๆเขามันจะดูเนียนสวยงาม
ค่ะ อือฮึ
นะครับ เสร็จก็ดูโครงสร้างตัวถัง
ค่ะ
รูปดูได้เลยครับ ถ้ารูปแล้วสักๆหรือผ่านการทำสีมาเราก็ต้องระวังว่าจะมีอุบัติเหตุจากข้างบน
อืม ค่ะ
แต่แบบนี้เรามั่นใจได้ว่าประตูเดิมข้างบนเดิม ประตูแถบขวาคือพูดง่ายๆว่าไม่ผ่านการมีอุบัติเหตุมา
ไม่ผ่านการอุบัติเหตุเลยใช่ไหมคะ
ครับชัดเจนแล้วก็ดูซุ้มล้อตรงนี้ใช้จับไปด้วย
ซุ้มล้อ นี่เลือกยังไงคะ
ใช้จับรูปลงไปเลยซุ้มล้อบางทีมีขูดมาจะมีทำสี
ค่ะ
เราก็จะดูว่าซุ้มล้อเดิมไม่เดิมแล้วก็เคาะฟังเสียงดู ครับอย่างนี้มั่นใจได้
อืม
เสร็จเราจะมาดูด้านท้ายกัน
ด้านท้ายเนี่ยเวลาเลือกซื้อดูจากตรงไหนก่อนคะ
พอเปิดท้าย ใช่ครับ ดูซีลตะเข็บ
ค่ะ
จะมีจุดบุ๋มตามมุมต่างๆถ้าพวกนี้มีการทำสีมา
ค่ะ
จะหายหรือตื้นไปเลย
อืม
เพราะเป็นรอยจับของเขา
ค่ะ
จุดต่างๆแล้วก็มีซีลฝาท้ายด้วยอย่างเงี้ยดูง่ายเลยมีคราบยาง
อันนี้ก็เหมือนกัน มีคราบยางอยู่
อย่างเงี้ยดีเลย
นะคะ
มั่นใจได้ว่าเดิมเพราะว่า
ค่ะ
คราบยางนี่เกิดจากการใช้งาน
อันนี้ก็คือซีลฝาท้าย
มั่นใจได้ใช่ครับซีลเดิมทุกอย่างเดิม
ซีลเดิม
แล้วก็มาดูด้านใน
ค่ะ
ฝาท้าย
โอ้โหยางอะไร
อันนี้ดีเลยครับเข้ามาดูฝาท้ายใกล้ๆจะมีซีลสีเหลืองจากโรงงาน
ค่ะ ซีลเหลืองๆเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็มี
ค่ะ
อันนี้จะมีรอยถลอกนิดนึงจากการใช้งาน
ต้องเป็นสีแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ต้องเป็นสีเหลืองๆใช่ครับอันนี้เป็นสีจากโรงงานข้างนอกซื้อไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ดูไปข้างล่างว่ามีตรงล่างยางอะไร ถ้าเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยมั่นใจ
ค่ะ
ทำยังไงก็จะทำยาก
ถ้ารถติดแก๊สเฮียดูจากตรงไหนคะ
คือ อาจจะมีรูครับจะต้องมีรูด้านหลังเพราะว่าแก๊สถังแก๊สต้องตั้งตรงนี้
อ๋อ ค่ะ
แม้แต่ถังแคปซูล หรือถังโดนัทก็ต้องมีรูตรงนี้ต้องมีการเจาะ มีการทำสีอย่างนี้มั่นใจได้ดูเนียนมากสีเดิมหมด
อืม ค่ะ
ไม่มีการ ติดแก๊สมา
อ๋อ
แล้วก็ดูซีล
ค่ะ
ด้านท้ายเช่นกัน
ด้านท้าย
น็อต ฝาท้าย ไม่มีรอยขัน
อืม
อันนี้มั่นใจได้ไม่มีการถอดไปทำสี
ค่ะ
นะครับ แล้วก็การปิดฝาท้ายต้องปิดแบบไหนน้องอุ้ม พี่อุ้มปิดด้านนี้ลงไป
ก็คือเราจะปิด ใช่ไหมคะ
ครับต้องกึบอย่างนี้มั่นใจได้
อ่าฮะ ต้องกึบ ค่ะ
ครับแล้วก็มาดูซีลตะเข็บ เช่นกัน ซีลตะเข็บเดิม
ซีลตะเข็บด้านข้างขอบประตู
ใช่ครับ ใช่ครับ
เท่ากับว่าเราเลือกรถคันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องดูทุกซอกทุกมุม
ดูรอบเลยใช่ครับเพราะว่ารถ
ในรถของคันหนึ่ง
มีโอกาสที่จะเก็บสีได้รอบคันใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็ดูน็อตด้านในน็อตด้านในเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ น็อตด้านใน
น็อตด้านในคันนี้มีขันมาแต่เราก็มาดูประกอบของซีล
ดูจากซีลประกอบ
ใช่ครับ ซีลเป็นเดิมสีเป็นเดิมอย่างนี้เราก็อาจจะมีการถอดมาตั้งประตู
ค่ะ ค่ะ
มีเสียงลมเข้า
ค่ะ
ก็คือสียังเป็นสีเดิมเพียงแต่มีรอยขัน อย่างนี้เราก็ต้องเอามาวิเคราะห์กันเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาดูโครงสร้างตัวถัง
ค่ะ
ด้าน ข้างประกอบไปด้วย
ด้านข้าง
ว่ามีทำสีมาไหมเพราะดูแล้วยังเนียนเหมือนเดิม
แต่ดูจากตรงนี้นี่คือเดิมนะคะแบบส
ใช่ครับก็ไม่น่าห่วง
ีเรียบค่ะ
ครับก็คือมีถอดน็อตมาตั้งบ้าง
จับดูแล้วจะลื่นๆ
ใช่ครับแล้วก็มาดูด้าน
ค่ะ ด้านข้าง
ข้างน็อตด้านข้างก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะมีรอยน่าจะเป็นการตั้งมีเสียงลมเข้า เจ้าของบางท่าน เจ้าของเดิมอาจจะ มีเสียงบ้างเขาอาจจะรำคาญก็
อ๋อ
ให้ถอดมาตั้ง
ตรงนี้อีกจุดหนึ่งค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นถอดการตั้งจากศูนย์
เพจที่อยู่ด้านข้าง
เพจอันนี้ถ้าไม่มีเพจนี้เราไม่ซื้อเลย
ค่ะ
เพราะว่าเพจนี้สำคัญมาก
คือจะบ่งบอกถึงว่ารถจดปีทะเบียนอะไรผลิตปีไหนใช่ไหมคะ
เพจจะบอกปีการผลิต ใช่ครับปีผลิตแล้วมีบอกเลขตัวถังด้วย
ค่ะ
อันนี้
เลขตัวถังตรงนี้จะต้องไปตรงกับเลขตัวถังที่อยู่ใต้เบาะด้วยนะคะ
มั่นใจ ใช่ครับ ถ้ากรณีที่จัดไฟแนนซ์ไม่มีเพจเนี่ย
ค่ะ
ไฟแนนซ์เขาไม่รับเลย
ค่ะ
เราก็มั่นใจเป็นการตรวจสอบให้คุณลูกค้า
อ๋อค่ะ
ขั้นหนึ่ง แล้วก็ดูยางว่าปีเหมือนกันหรือเปล่า
ปีเดียวกันไหมนะคะก็คือยาง4 เส้นเนี่ยจะต้องเป็นปีเดียวกันด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับยางหน้าเหมือนกันหรือเปล่า ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ยางปี18เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
หลักการในการซื้อรถมือสองเข้ามา 1คันที่จะขายให้กับลูกค้าค่ะเฮีย
ครับ ใช่ครับ
ดูแล้วว่าเฮียมีความพิถีพิถันมากๆในการเลือก
ใช่ครับรถทุกคันเราต้องสามารถตอบโจทย์คุณลูกค้าได้
อืม
และต้องอธิบายได้ชัดเจนต้องรู้ที่ไปที่มาแน่นอนและอธิบายได้ว่ารถเนี่ยไม่มีการผ่านอุบัติเหตุไม่ใช่แค่เพียงการรับประกันเท่านั้น
ค่ะ
เรารับประกันจากความเป็นจริงถึงแนะนำว่าถ้าคุณลูกค้าเข้ามาบริษัท ทีอาร์.คาร์ เราจะแนะนำดูได้ทุกจุดทุกซอกทุกมุม
อืม
อธิบายได้
ได้
เพราะเราดูทุกซอกทุกมุม
ค่ะ
เลือกคัดสรรให้คุณลูกค้าอยู่แล้ว
แต่ถึงถ้าลูกค้าที่ไม่เข้ามาใช่ไหมคะถ้าลูกค้าที่ไม่เข้ามาลูกค้าสามารถดูวิดีโอของเราคันนี้ดูวิดีโอตอนเนี้ย ได้ใช่ไหมคะเฮีย
ถ้าลูกค้าไม่เข้ามาก็สามารถดูวิดีโอเราจะทำรีวิวทุกซอกทุกมุมให้ลูกค้าดูได้
คืออย่างเมื่อกี้ที่เฮียอธิบายไปเนี่ยนี่คือวิธีการที่เฮียซื้อเข้ามาแต่ลูกค้าจะมาซื้อเราอ่ะลูกค้าก็เลือกแบบเราเลย
ใช่ครับ เลือกแบบเราเลย
แบบเดียวกันเป๊ะเลยนะคะไม่ว่าจะซื้อเข้ามาหรือขายออกไป
ใช่ครับ อันนี้คือขั้นตอนที่ 1เดี๋ยวเราจะมีขั้นตอนที่2 หลังจาก
อืม
เสร็จเราต้องไปลองรถ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้ามาลองรถเราจะมาดูขั้นตอนที่2กันครับ
อ๋อมาเทสก่อนว่าเราก็ต้องลองขับดูด้วย
มา ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เชิญ
อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่2แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับขั้นตอนที่2เราก็จะฟังเสียงเครื่อง
ค่ะ
ฟังดูว่าเครื่องเดินนิ่มเรียบไหม อันนี้เปิดแอร์อยู่เราเปิดแอร์
ค่ะ
เสียงแอร์มีลูกปืนดังหรือเปล่า
ค่ะ
คอมแอร์ดังหรือเปล่าเพราะคอมแอร์ราคาจะสูงอย่างเงี้ยเครื่องถือว่าเดินได้เรียบดีนะครับอาจจะมีคนเร่งสักนิดนึงว่าเสียงเครื่องกาวหรือเปล่าอันนี้จากประสบการณ์ฟังมา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อย่างเงี้ยมั่นใจว่าเครื่องโอเคอยู่ในเกณฑ์ดีครับใช้ได้เดี๋ยวเรามาลองด้านในกัน
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับ พอเข้ามาในรถเราก็เริ่มสตาร์ทเครื่องครั้งแรกเลยฟังจากการสตาร์ทเครื่องก่อน ว่ามีการสั่น ยังไงแล้วก็เปิดแอร์นะครับเปิดแอร์แล้วเปิดประมาณเบอร์2ก็เพียงพอแล้วแล้วก็ปรับความเย็นมาที่ระดับกลาง
ค่ะ
นะครับ เรา ปลดเบรกมือ เข้าเกียร์ดีเหยียบเบรก ถ้าเครื่องมีการสั่น แสดงว่ายางแท่นเครื่องมีการทรุดเยอะอันนี้อยู่ประมาณ
หัวเกียร์นี่จะสั่นด้วย
90% ถ้าสั่น จะสั่นปุ๊บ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 อันนี้อยู่ในเกณฑ์นิ่งดีเข้าเกียร์ถอยหลัง
อืม ค่ะ
ก็อยู่ในเกณฑ์ 90% ถือว่า ยางแท่นเครื่องยังอยู่ในเกณฑ์ใช้งานได้ดีแล้วก็เร่งเครื่องนะครับ
ค่ะ
เร่งเครื่องฟังเสียงเครื่องมีเสียงเข้ามาข้างในไหมมีเสียงกาวอะไรไหมอย่างเงี้ยฟังแล้วนิ่งเงียบถือว่าเครื่องโอเคใช้งานได้เสร็จแล้วเราก็มาลองพวกระบบไฟฟ้า ทดสอบตัวพับเก็บไฟฟ้า
พับเก็บไฟฟ้า
ว่าใช้งานได้ดีหรือเปล่าเพราะพวกนี้มอเตอร์จะราคาสูง
ค่ะ
แล้วก็ปรับด้านซ้ายดูไฟฟ้าขึ้นลง
อืม ค่ะ
ขึ้นลงซ้ายขวา ใช้งานได้ดีแล้วก็มาที่ด้านขวา ถ้าออกสุด มาที่ด้านขวา
ค่ะ
ใช้งานได้ดีโอเคขึ้นลง ใช้งานได้ดีถือว่าโอเคปกติ
อืม
เราไม่ต้องแล้วก็เช็คกระจก4บาน กระจกไฟฟ้าด้านคนขับ
ค่ะ
เป็นออโต้หรือเปล่า
เป็นออโต้
โอเคใช้งานได้ดีแล้วก็ด้านคนนั่ง4บานโอเคใช้งานได้ดีแล้วก็ด้านหลังขวา โอเคใช้งานได้ดีแล้วก็ด้านหลังซ้าย
ค่ะ
โอเคใช้งานได้ดี
ก็ใช้งานได้
ก็คือโอเคถือว่ารถใช้งานได้
ค่ะ
สุดท้ายก็ลองวิทยุ ว่าโอเคไหมมีแผ่นซีดีทดลองไปด้วยเลย
ค่ะ
ฟังก์ชันการปรับเสียง
ใช้ได้ไหม
ใช้งานได้การปรับหาสถานี
ใช่ไหมคะ
โอเคใช้งานได้ดี ก็ถือว่าผ่านในเบื้องต้นเพราะสิ่งต่างๆพวกนี้เราต้องดูแลให้คุณลูกค้าที่เข้ามานะครับ
ค่ะ
ก็ปุ่มแอร์ โอเคทุกอย่างโอเคหมดไฟฟ้าทุกอย่างใช้ได้แล้วก็มาดูพวกอุปกรณ์ว่าเขามีรอยแตกมีรอยเสียหายไหมถ้าไม่มีพวกนี้ถือว่าโอเค
ค่ะ
อย่างนี้มาตรฐานผ่าน
อืม
Airbag ABS แต่ดังไหม
ค่ะ
Airbag ในการทดสอบ
ทดสอบยังไงคะ
ถ้าแต่ไม่ดังจะมีสายแพรขาดสายแพรเส้นนี้ก็จะราคาสูงหลายพันบาท
อ๋อค่ะ
กับไฟ Airbag โชว์
ค่ะ
นะครับอย่างนี้ไม่โชว์ถือว่าปกติ
ค่ะ
ช่องลมแอร์แต่ละอันไม่แตกขยับได้ดี
ค่ะ
อันนี้ถือว่าโอเคเพราะว่า ชิ้นหนึ่งก็ราคาเป็นพัน
อืม
ที่เราทดสอบให้คุณลูกค้า
อืม
นี่คือมาตรฐานเบื้องต้นของเรา
ในการเลือกซื้อเข้ามาใช่ไหมคะเพราะว่าเราไม่ได้ว่าซื้อแบบแค่เขาตั้งไว้แล้วเราไปซื้อเข้ามาแต่เราจะมีการพิถีพิถันในการเลือกเข้ามาก่อน
นะครับ ใช่ครับครับ ครับ ใช่ครับ ถูกต้อง ทุกชิ้นส่วนภายในเราใส่ใจมาก แม้แต่ปุ่มไฟ
ค่ะ
ถ้าใช้ไม่ได้เราก็ต้องมาเปลี่ยนไฟให้คุณลูกค้า
ค่ะ
เราใส่ใจทุกอย่าง ม่านบังแดดใช้ได้ไหม
ค่ะ
ถ้าชิ้นส่วนหลุดหายไป พวกนี้เราก็ต้องมาเปลี่ยนดูแลให้คุณลูกค้าทุกอย่าง
ค่ะ อืม
ครับ แม้แต่ไฟพวกนี้นะครับ เราใส่ใจรายละเอียดทุกๆเรื่อง
ค่ะ
อุปกรณ์ทุกอย่างต้องใช้งานได้ดี ครับ
จริงๆแล้วถ้าการพิถีพิถันในการเลือกซื้อรถเข้ามาเนี่ยค่ะมันก็จะเหมือนกับว่าเราก็จะลดคอส
ถูกต้องครับ
ของราคารถคันนี้ด้วย
แล้วรถที่เราจำหน่ายออกไป
ค่ะ
ของให้ลูกค้าก็เหมือนรถเราเราต้องการแบบไหนลูกค้าก็ต้องการเหมือนเรานี่คือนโยบายของบริษัท
ค่ะ ค่ะ
ที.อาร์.คาร์
ค่ะ คือบางทีอุ้มจะเห็นว่า รถคันหนึ่งเฮียตั้งราคาที่ไม่แพงไม่สูง มันก็จะมาประกอบกับเป็นองค์ประกอบในการเลือกซื้อรถเข้ามาเช่นเดียวกันใช่ไหมคะอย่างรถคันนี้เฮียขายอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
349,000 เนี่ย
ใช่ครับ
คือถ้าเทียบกับที่อื่นแล้วรถปี 14 เครื่อง 1.6 เขาขายกันอยู่ที่ 300,000 ปลายแต่ทำไมเราถึงขาย
ถูกต้องครับ
349
ครับเพราะเรามีการตรวจสอบทั้งหมดแล้วครับ
นี่ก็คือจะเทียบตรงนี้ อืม
จะได้รู้คอสต้นทุนก่อนที่จะเข้ามาจำหน่ายให้ลูกค้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะหลังจากที่ได้ดูวิธีการนะคะในการเลือกซื้อรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะเฮีย
ครับ
แล้วว่าเราเลือกซื้อเข้ามาเนี่ยมีมาตรฐานยังไงนะคะเฮียค่ะ
ก็รถทุกคันที่เราใส่ใจก่อนที่จะนำมาจำหน่ายให้คุณลูกค้าเราตั้งใจเลือกสรรรถอย่างดีมาให้คุณลูกค้าทุกๆท่านแล้วก็มั่นใจได้ว่ารถที่ได้รับจากเราไปได้ผ่านมาตรฐานการเลือกสรรที่ดีออกไปก่อนนำมาให้คุณลูกค้า
อืม ค่ะ นี่ก็คือเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะที่เข้ามาดูรถกับเรานะคะเราก็จะบอกทุกขั้นตอนในการเลือกซื้อรถเข้ามาอยู่แล้วนะคะหากลูกค้ายังมีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยอะไรนะคะโทรเข้ามาสอบถามได้
ครับ ใช่ครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์
ค่ะ 0894433774 นะคะโทรเข้ามาสอบถามแล้วก็มาปรึกษาได้เลยนะคะหรือช่องทางติดต่อด้านล่างได้นะคะฝากไว้นะคะเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกับลูกค้าไป
ครับ ด้านล่างนี้ ใช่ครับ ครับ ก็ฝากหารถมือสองครั้งใด
อย่าลืมนึกถึง ที.อาร์.คาร์ค่ะ
ครับ ฝากขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ